โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
โอ้ยทำไมวัวไม่ได้
<laughs> พี่จัดการวัวไปนะเดี๋ยวหนูไปเติมน้ำมันก่อน
วัวกระเด็น
<laughs> กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลงฮาร์ดคอร์ชอบเพลงคาราบาว
เอาหมูไปขายเอาหมูไปขาย
เราขาย แล้วเราก็ซื้อมาแล้วเราก็ซื้อใหม่มา
หงายท้องปังงังแล้วมั้งเนี่ย
นี่ไงยังอยู่
โตขึ้นไหม
มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่นะ
เอาไว้อีกสักคืนไหมมันจะตายไหม
ได้นะลองดูว่าอาหารมันเพิ่มไหม
วัวมันเอาทำไมวัวเราซูบจังเลยอ่ะเราต้องไปหาตังค์มาซื้อถังรีดนมมาเนี่ยทำไมมันมีถังเดินติดไปด้วยวะ
อ่ะเปิด นี่หมูกินข้าว
กินอยู่ล่ะ
ใช่เอาหมูไปเลยเหรอ
ไม่รู้เอาไงขายไหมขายไป
ขายทั้งสองตัวเลยเหรอ
เราไม่มีตังค์แล้วเราไม่มีตังค์แล้วเร็วๆวัวจะออกวัวจะออกวัวจะออก
พี่ไปดึงหมูไปเดี๋ยวเจอกันเว้ย
วัวมันไม่เชื้อง
วัวหน้าเบื่อโลกจังเลยสองตัวเลยเหรอหมูพี่
แต่ลองเอาตัวนี้ไปขายก่อนปล่อยตัวนั้นไป
เอาไปขายทั้งสองตัวนั่นแหละ
ขายตัวเดียว
ถ้า
ขายตัวเดียวก่อนขายตัวเดียวก่อนจะได้รู้
แต่มันลดอาหารลดลงเรื่อยๆเลยนะ
เออเอามาถ้างั้นไปเร็ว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 มันตาย
เราก็ยิงทิ้งในรถเลยไม่ได้เหรอ
เออว่ะทำไมเราไม่ยิงทิ้งในรถเลยวะอาหารมันจะกองในรถไหมอ่ะเดี๋ยวลองนะ
เอาหมู
ดูมาดู
พี่ หมูเป็นไรอ่ะ
ดูมาดู
เพื่อนเพื่อนมาดูเพื่อน พี่หนูเห็นมันเช็คกระเดวอยู่ข้างนอก เอาขึ้นไม่ได้ด้วย
มันต้องขึ้นไปบนรถ
พี่จะดึงเนื้อก็ดึงมันสิเนื้อน่ะ
ดึงเหนืออะไร
ก็กระจายเนื้อมันสิ
มันหล่นออกข้างนอกอ่ะพี่ฟอง โอ้ยอยู่บนรถ แล้วจะลงไปยังไงเนี่ย โอ้
น้องหมู
ลงมาไงเนี่ย พี่ฟอง เอาหมูกลับไปก่อนเอาหมูกลับไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์เนื้อตรงนี้ก่อนเอาหมูกลับไปก่อนเอาหมูกลับพี่ฟองหมูกลับไปก่อน
เอาหมูไม่เดินมา ไปหมู
ฟองเราจะเอาบนหลังคาไงเอารถมาชนเอารถมาชนเอารถมาชนให้มันฟั่ม ลง
โอ้ หัวแตก
เออมัน
ยังไม่หมดอีกเหรอ
แล้วเยอะไหมอ่ะมันก็พอๆกันพอๆเดิมมั้ยเนี่ย
หรือว่าจะขนไปยิงที่นู่นจะได้ขนง่าย
เดี๋ยวมันมาฆ่าข้างนอกเดี๋ยวมันหล่นลงหลังคาน้องบอกเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย
ๆพี่ก็รีบดึงมันออกมาสิ เอ้า
มา
แล้วทีเนี้ยมันก็จะเก็บยาก
แงน มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่น้อยเลยนะเนี่ยนี่เราต้องล่า
เฮ้ย เยอะ ชิวๆชิวๆอันนี้เราก็ดูสองตัวมันได้เท่าไหร่ถ้าได้2,000ก็คือโอเคเต็มวัย
ไม่เป็นไรรวยซื้อมาเลี้ยงใหม่ได้ นี่ขายก็ได
ไปไป้
หลายบาทแล้วเนี่ยได้กำไรเยอะแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ารถพี่แรงกว่าว่ะพี่ฟอง
เราซื้อมา
รถพี่แรงกว่าจริง
จริงเหรอไหนอะ อ๋อ พันเออ
กวางกวางกวาง
เออ
ถอยไปก่อนไปก่อนขายนี่ก่อนขายนี่ก่อน
เอออย่าวอกแวกอย่าวอกแวกกว่าจะขนเสร็จ
ซื้อมาเลี้ยงสัก10 ตัวพอไม่โลภ
หมูอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออเราจะมีตังค์
มันตัว เท่าไหร่
ละ300
<laughs> ปล่อยให้สัตว์เกิดไปก่อนช่วงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย
น่าจะมาชนพี่ทำไมพี่ถอยอ่ะ
เออ โอเค เออ
หนูขนได้ไหมตรงเนี้ย ถึงไหม
พี่ขยับเข้ามาอีกดิ ไม่ถึง
ถึงไหม
ถึงอยู่ เออ
แต่อันไกลๆอันไกลๆไม่ถึงนะพี่ฟอง
เออ ก็ไม่เป็นไร
หมู2 ตัวได้เท่าไหร่ต้องลองดู อันนี้ไม่มีเนื้ออื่นปนมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
แต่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 แต
เนื้อหมู่
แต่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 ติวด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 ู
ล้วน หมูล้วนหมูชิ้นใหญ่คือชิ้นใหญ่นี้มันมีผลต่อไอ้นี่ไหม
ติวดิติวดิติวดิว
หรือว่าไม่เกี่ยวชิ้นใหญ่มีผลต่อราคาไหม
ดิดิดิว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 ติวดิติวดิติวดิว
พี่จะเอาจากรถเล็กก่อนหรือรถใหญ่ก่อนพี่เลือกสักคันก่อนได้ไหม
ยังไงมันก็ได้สักทั้งสองคันแหละ
ไม่หมายถึงว่าคือถ้าพี่เดินไปรถใหญ่หนูจะได้ไปรถเล็กไงมันจะได้ไม่ชนกัน
เดี๋ยวพี่ เอารถใหญ่ก่อนโอ้โห
ลองมา เออ แล้วมายืนค้างอะไรวะตั้ง เออ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเร็วๆสุดท้ายมีทั้งหมดกี่ชิ้นพี่
อ่ะโอเคขายแล้วนะ3 2 1จุวิง
ได้เท่าไหร่อ่ะ
1,600
ก็เท่าเดิมอ่ะถ้างั้นอ่ะก็ตัวละ700กว่าบาท
เออว่ะ งั้นเราซื้ออะไรบ้างซื้อหมู
ไป ซื้อหมูซื้อที่รีดแล้วก็ซื้อวัวสักตัวหนึ่งวัวอีกตัวหนึ่ง
หมูอีกตัวหนึ่งเหรอ
เอาวัวสีเนื้อที่มันมีลายอ่ะเออเอาวัวที่มันมีลายขาวอ่ะ
แล้วก็ซื้อที่รีดวัวอาหารด้วยไหมอาหารเหลือเยอะอยู่นี่หว่า
แล้วก็น้องหมูน้องหมู
น้องหมูสอง
สาม
ซื้อถังลมถังรีด
เอ้ยไม่พอนี่หว่า ถังรีดเท่าไหร่อ่ะ
8 บาทเหรออันไหนวะเนี่ยมี2อันเนี่ย steel bucket กับ steel bucket มันต่างกันตรงไหน
ฮะ <laughs> มันต่างกันตรงไหนวะ
มันต่างกันแค่รูปเลยเนี่ย พี่ต้องซื้อไป2อันใช่ไหม8 บาทเองอะซื้อไปเถอะ
อ่า
หมดแล้วอะของซื้อกระสุน
แล้วก็วัวหมู
คือไม่เข้าใจว่ามันต่างกันตรงไหน หมูซื้อแล้วหมูอีกตัวเหรอ
หมูกี่ตัวพี่ซื้อไป
โอเคเอาไว้ทำคอกก่อนไหมหมูที่ซื้อไป2ตัว3ตัว
แล้วพอแล้ว
เอากี่ตัว3หรือ2
เอาสองก็ได้สอง
ตัวเอา3ตัวซะเท่าเดิม
อ่ะ
เอาไปต่อทุน
แล้วจะถามแล้วเพื่อ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันจะหนีไปเอาข้างนอกก่อนมันจะหนีมันจะหนีโอ้ยหมูจะหนีหมูจะหนี
หมูหนีหมูหนี
วัวจะหนีวัวจะหนี
เออ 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 อ้าวทำไม
ต้องกระโดด ต้องกระโดดขึ้นไป
อ้าวทำไมมันขึ้นไม่เอาไว้ไม่ได้อ่ะ
ได้นั่งลง
อ่ะนั่งลงได้เหรอ
อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ
เออ
อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ มันติดอะไรหรือเปล่าเอาขึ้นไปทีละอันดิหนู
นี่ไงก็นี่กำลังเอาขึ้นอ่ะ หมูหนีแล้วเนี่ย
อีกตัวหนึ่งไปนู่นละเอาออกมาจากตรงนั้นนี่
ไม่ได้ มันบอกว่าอะไรอ่ะสูงเกินเหรอเอาวัวดิเอาวัวก่อนวัวไปไหนล่ะ
วัวอยู่ข้างหลัง
ไม่มี
นี่วัวอยู่กับพี่เนี่ย
รอวัวขึ้นก่อนดิ
อะไรเนี่ย
มีอะไรอยู่บนหลังคาเหรอเออ
อ๋อต้องทำให้รถมันลอยก่อน
เออ อ๋อ
อันนี้คือวัวอยู่หรือยังเนี่ย
อยู่ข้างบนนี่ อ่ะ
เอาเข้าไป
ยังไงต่อ
เอาหมูเข้าไป
โหลด อ่ะ ทำยังไงอ่ะ
กด R กด R ให้มันลอยอ่ะ กด R แช่ไว้
เออ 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 แล้วไงอ่ะ ก็ไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ซื้อมาตั้งเยอะ หมูตัวนั้นหนีแล้วมั้งพี่ฟองอ่ะไปดูตัวนั้นหน่อย
ไงมันอยู่แถวนี้แหละ
อะไรวะเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้
มันเอาขึ้นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราลองถอยไหมถอยไหมดิ เดี๋ยวต้องสตาร์ทรถก่อนเหรอ เอาพอพี่สตาร์ทรถแล้วพี่อะไรเนี่ยพี่มองไม่เห็นเลย
อ่ะ อ่ะ
bug พี่ฟองพี่ว่า bug แล้วล่ะเอาวัวลงมาได้ไหม ไม่นะ หมูไปนู่น
ซื้อมาทำไม
ออกมาสิเจ้าวัวง้อ บักแน่ๆเลย หมูเข้าป่าไปแล้ว <laughs>
โอ้
หมูเข้าป่าไปแล้ว
มันได้ไม่ได้อ่ะ
<laughs> แล้วเราก็เอาวัวลงไม่ได้นะเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเอาไปถึงบ้านเราก็วัวลงไม่ได้อยู่ดี
ทำไมอ่ะ
มันไม่ลงมา
เออ
มันไม่ยอมลงมา มันติดรั้วเหรอ นะพี่ขยับรถดีๆก่อน
บักแล้ว
ลงไหมมันลง <laughs> มันลง ดึงใหม่พี่ฟองดึงใหม่
พี่ เออ วัวบด รอแป๊บนึงพี่โอ๊ยพี่หนู
เฮ้ย ไอชิบหาย
พี่
เอ้ย
วัวอยู่บนหลังคา
ไอ้บ้า แล้วทำไงอ่ะ โวยบนหลังคา โวยบนหลังคา เรานอนไม่มีฟองหมูจะหายไหมอ่ะ มันจะตายไหมเนี่ย
หนูกลัว เนี่ยแล้วเอาวัวไม่ได้ด้วยนะ
มันเอาไม่ได้อ่ะหนูไปขี่รถหนูเอาตัวนั้นไปไว้บ้านแล้วหนูกลับมาไปเดี๋ยวพี่เฝ้าให้ไปหนูไปเอาตัวนั้นไปไว้บ้านก่อนเดี๋ยวพี่เฝ้าเดี๋ยวมันหนี แล้วมันขึ้นไปยังไงเพื่อน <laughs> ฮัลโหล ลองฟิ
จะกลับมาไหมอะถ้าเกิดว่ามันบั๊กอย่างเงี้ยไม่ใช่เราเสียวัวไปฟรีๆหนึ่งตัวหรอ
ไม่รู้พี่ว่ามันบั๊กแบบที่หนูถือไก่หรือเปล่า
ใช่แต่นอนก็ไม่หายนะต้องเข้าเกมออกใหม่เลยอะ
ไก่ โอ้โห แล้วทำไงเนี่ย
พี่ลองหาวิธีดึงอยู่
เราต้องเอารถไปชนรถมาชนรถมาชนเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนค่อยๆเอาลงหนูเอารถมารับหมูตัวนี้ก่อน
ได้ สรุปแล้วเรามีรถใหญ่ไปทำไมวะเนี่ย
อัพโหลดอะไรวะเนี่ย
มันน่าจะตัวเล็กแหละหนูว่าน่ะรถมันสูง
ไม่น่าเกี่ยวมันจะเกี่ยวไหมว่าตัวใหญ่เอาขนสัตว์เล็กไม่ได้มันโคตรไม่สมเหตุสมผลเลยเว้ย บ้าปะเนี่ยถ้ารถเล็กขนสัตว์ใหญ่ไม่ได้ยังว่าไปอย่างแต่รถใหญ่ขนสัตว์เล็กไม่ได้มันคืออะไร มันเกมมันสมจริงเกินไปไหม
คือมันอุ้มไม่ได้ไง แป๊บนึงหนูเอาหมูเข้าคอกอยู่ เอาหมูไม่ยอมเข้าคอกอ๋อหมูต้องไปเข้าทางนู้นเหรอหมูอ้าวหมูออกไม่ได้
ไอ้กลัว อะไรอีก
โอเคได้ละหมูมันขวางทางออกไม่ได้ แป๊บนึงนะเอาหมูเข้าไปเก็บก่อนนะ ปึ๊บโอเคมามามาน้องหมู น้องหมูวัวลอย
บัวลอยเขามีแต่บัวลอยอันนี้บัวลอย
เออ เอาหมูมาก่อน
เมื่อกี้นี้ที่พี่เอาหมูมามันก็กด E ขึ้นไปนะ
มาแล้ว
up and down up
เออ
and down มาเร็ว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 
เชิญรถชนรถชน มา อ่า <chuckles> เออ ชนวัวเลยเหรอ
ชนเลย
อ่ะ เอามา เออ
หรือเราไปชนอยู่บ้านดีวะ ไปชนอยู่บ้านไปชนอยู่บ้านดีกว่าเอาของเอาของ
ทำไม
ไม่เผื่อมันลงได้แล้วมันเอาขึ้นไม่ได้เลยน้อยเราก็จูงเข้าคอกเลยไง โอ้ยโอ้ยวัวยืดวัวยืด
<laughs>
โอ้ยนมวัวยืด <laughs> ไอ้ไม่เอาถังน้ำกลับไปด้วยเหรอพี่ฟอง
เออ
โอ้ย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 
น้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
โอ้ยทำไมวัวไม่ได้
<chuckles> พี่จัดการวัวไปนะเดี๋ยวหนูไปเติมน้ำมันก่อน
วัววัว
<chuckles>
วัวกระเด็น
วัวหลุดยัง
หลุดแล้วหลุดแล้ว มันเอามาไม่ได้อะมันบั๊กอะล่ะพี่ว่า
จูงไป
จูงไม่ได้ด้วย
มันลงแล้วเหรอ
มันบั๊กแล้วอ่ะเออมันเนี่ยมันไม่เดินเลย
เออ ยิงได้ไหมยิงทิ้งได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอาเนื้อมาขาย
โอ้มันไม่คุ้มมาดิ
ดีกว่าปล่อยให้มันหายไปเฉยๆไหมเปล่า เราไปเติมแก๊ส พี่
อะไร
ไปหนูด้วย
เป็นไร
หนูติด
ติดอะไร
พี่
ทำไมมันมีแต่ปัญหาวะเนี่ย
หนูติด พี่ พี่ พี่หนูพูดจริงๆนะเนี่ย
ติดอะไรอ่ะ
แล้วเราจะ
พี่เคลียร์กับวัวอยู่ตอนนี้
พี่หนูพูดจริงๆว่าหนูติด
ติดอะไร
ข้างทางเนี่ย
แล้วมันติดออกไม่ได้เหรอกด R ลงจากรถแล้วกด R กด R ใส่รถ
หนูกด R แล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วโว้ยโอ้ย
อ่ะพี่ เออ เอาไงดีอ่ะ
เออ เออ เออขาย
ยิงเลย
เกมดีมีคุณภาพไหนอยู่หนูอยู่ตรงไหน ให้ไปช่วยใช่ไหม
ตำแหน่งที่หนูอยู่
หนูพี่ได้วัวละวัวขึ้นรถได้ละหนูพี่เอารถเอาวัวขึ้นรถได้ละโถ่เอ้ยทำง่ายๆเอง
ทำไงอ่ะ
ก็เอามันขึ้นมาเฉยๆน่ะ
หมูหมูลุก
นั่น มันเป็นอะไร
พี่หมู หนูจะตาย
มันเป็นอะไรตรงนั้นน่ะ
คือรถมันติดมันเอาออกมาไม่ได้แล้วหนูกำลังจะตายไอ้หมูกำลังจะตาย
เออเดี๋ยวพี่กำลังไปพี่กำลังไปใกล้ถึงแล้วใจเย็นเอาพี่ไปคนละทางกับหนูดีกว่าไปทางไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงข้างร้านเลยเนี่ย
พี่เลี้ยวผิดทาง ใจเย็นสิกว่าจะเอาวัวขึ้นได้มันลำบากมากเลยนะหนูรู้ไหม
หมูจะตายแล้วพี่ต้องเอารถเล็กไม่ใช่รถใหญ่นะ
โอ้ยพี่ขี่รถพี่ก็ลำบากแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยมันบั๊กเหรอ
โอ้ เออแล้วหมูจะตายแล้วเนี่ย
แล้วจะให้ทำยังไง
หมูกลับมาหมูกลับมา พี่ขับรถหมูได้ไหม
มา หมูมันเป็นไรอ่ะ
พี่เกือบเหยียบหมู
เนี่ย
ไม่รถหนูอยู่ตรงนู้น
แล้วไม่เอาขึ้นรถอ่ะ
หนูเอาลงมา เนี่ยอ้าว
มันขาด เดี๋ยวพี่ไปกู้รถหนูก่อนทั้งนั้น
เออพี่เอาหมูมาหนูเอง อ่ะ
แล้วมันมาขับยังไงให้มันติดอย่างเงี้ย
<laughs> บอกอยู่ว่ามันติด เอาออกได้ไหม
ออกได้ออกได้
<laughs>
<laughs>
รถหนูออกมาก่อนแล้วหมูจะตาย
มันออกได้ไหมน่ะ
<laughs>
ทำไมมันทุลักทุเล มันทุลักทุเล มันจะออกยังไงวะ มันจะออกยังไงอ่ะ
หมูจะตาย ถ้าเราเอาใส่รถหมูมันจะตายไหมอ่ะ
มันเอาใส่ไม่ได้เนี่ยพี่
พี่ชนหนู
มันต้องเอาใส่เหมือนวัวเนี่ย
<laughs> ทำไมได้แค่นี้
<laughs> โอ้ยไปเอารถคันเล็กมาชนไหม
<laughs> คือหมูจะตายแล้ว
หมูยังไงก็ตายแล้วล่ะพี่ว่าน่ะกำไรไหม
ก็พี่เอาคันเล็กมาแล้วพี่ก็ขนหมูไปเนี่ย
โอเคโอเคพี่ยังไม่ถึงบ้านเลยเมื่อกี้ ตายแน่เลยหมู
เอาไงดี
โอ้ยมันจะบักอะไรขนาดนั้นกด R ได้ไหมอ่ะกด R ดิหนูอยู่บนรถหนูเร่งเครื่องไว้นะเดี๋ยวพี่กด R นี่ไง เร่งเครื่องเร่งเครื่อง
อ่ะ
เดินหน้าดิเดินหน้า เดินหน้า
อยู่ ไม่ได้พอมันขึ้นข้างบนมันกดไม่ได้
เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้เลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย เออเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
เออ
เลี้ยวออกไปทางนู้นดิอย่าเลี้ยวเข้ามา
อ่ะเลี้ยวเลี้ยว
เออ
อ่ะ อ่ะ
ไป ไป <laughs>
พี่ลองชนหนูกด R หนูกด R แล้วก็ลองชนดิ
โอเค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 
เออ หมูปล่อยตายไปซะ ยิงหมูทิ้งไหมทิ้งก่อนไหม
มันจะตายยังอ่ะเร็วเร็วเร็วได้อยู่ได้อยู่เร็วเร็วเร็ว
อ่ะหนึ่งสองเอาแป๊บนึง อ้า เฮ้ยหลุดแล้ว
หลุดแล้วเย้ แล้วหนูหลุดแล้วเหรอ หลุดแล้วเฮ้ยได้แล้ว เย้
เออ <laughs>
หยาบกว่าครั้งเมื่อกี้
หมูอ่ะหมูจะตายแล้วเอาหมูกลับไปบ้าน
ไอ้คันเล็กมันติดพอยังเอารถชนออกได้แต่คันใหญ่มันติดมึงจะเอาคันไหนมาชนออก
ถ้าหมูมันอยู่อย่างนี้มันจะตายไหมอ่ะเออถ้าเราขนหมูไว้อย่างเงี้ย
ไม่น่าตายแต่ <laughs> เฮ้ยกดลอยได้ไหมกดลอยลอยลอย
หนูไปชนแล้วหนูจะพร้อมไปชนแล้วหนูพร้อมไปชน <laughs> ทำไมไม่น้ำมันหนูจะหมดนะพี่โอ้ยมีแต่ปัญหา เอาหนึ่งสองเดี๋ยวหนูถอยไปนะ เออชนไม่โดนอีกเจริญ เออ
โอ้ยเรามาชนด้านหน้าได้ไหมชนข้างหน้าได้ไหม
ได้พี่แต่ว่าหนูไปเติมน้ำมันก่อนนะ
ทำไมมันลำบากอย่างวะ
พี่หนูว่าหนูไปไม่ถึงแน่เลยว่ะ พี่ พี่
อะไร อย่าบอกนะว่า รถน้ำมันหมดใช่ไหม อะไรกันวะเนี่ย วัวก็บักตาย รถก็ติดพอมาช่วยรถใหญ่ก็มาติดรถเล็กก็เสียน้ำมันรถหมดอีก โอ้ my god ไม่ไหวแล้วโว้ย live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม